เดี๋ยววันนี้เทปแรกเราจะมาดู 1.9 ติดตั้งเทอร์โบครับ
มาดู คันนี้ก็เป็นรถเดิมๆติดตั้งเทอร์โบเป็นของเฟกนะครับเป็นใบ 41 เพราะว่าดูล้อ อันนี้เป็นล้อใหญ่ นะครับก็เลยต้องการ แรงบิดในรอบต้นหน่อยหนึ่งก็จะเลือกเป็นเฟกตัวเริ่มต้นครับเป็นตัว street ปาก 41 แล้วก็มีท่ออินเตอร์มี กองเปลือยนะครับเดี๋ยวมานี่เพิ่งติดตั้งเสร็จ เดี๋ยวมาตั้ง boost กันก่อนบน dyno คันนี้จะเอาใช้ boost สัก35ไม่เกิน40อ่ะคันนี้เมื่อกี้ boost มันได้แค่30 ปอนด์นะครับก็เราตั้งใจว่าคันนี้ จะตั้งสัก35ไม่เกิน40นะครับกำลังดี นั่นแหละครับก็ขันตั้งบูทก็ขันง่ายๆนะครับ แค่ขันตั้งสปริง กระป๋องให้มัน ดึงเข้าหากันนะครับให้มันแข็งขึ้น ตอนนี้แรงม้าที่บูธ30จะอยู่ประมาณ260ตัวนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองขึ้นเทสอีกรอบหนึ่งครับ เมื่อกี้ก็บูธได้30ปอนด์นะครับ เรามาดูรอบนี้กัน ยังไม่ได้นะเดี๋ยวตั้งใหม่ เดี๋ยวขันต่อรอบที่2นะครับ อันนี้ก็ทางเราก็โชคดีหน่อยนะครับก็ไม่ต้องไปตั้ง บนถนน ปลอดภัยนะครับ เดี๋ยวอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูกันรอบสุดท้ายนะครับน่าจะได้แล้วล่ะ35 ปอนด์พอ พอดีนะครับ อ่ะ เข้ามาดูกัน นี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ตรงตามเป้าเป็น บูที่35 ปอนด์นะครับเทอร์โบตัวนี้ก็ เป็น Street ใบ 41 นะครับที่ผมแนะนำให้ลูกค้าก็ เป็นพวกรถตัวสูงหรือว่าขับใช้งานอะไรอย่างเงี้ยครับ เน้นรอบต้นรอบกลางนะครับขับไม่เกิน150นะครับรุ่นนี้ ดีที่สุดไม่รอรอบ ครับ ก็แนะนำก็คือเปลี่ยนท่ออินเตอร์หน่อยไม่งั้นเดี๋ยวระเบิด นี่เรามาดูแรงม้ากัน นี่นะครับ ก็แรงม้ามันจะได้อยู่295นะครับ แรงบิดก็อยู่586นะครับ นี่นะครับ โอเคถ้าเพื่อนๆสนใจก็ ติดต่อสอบถามกันได้นะครับอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพิ่งเริ่มช่อง YouTube ครับอันนี้เป็น EP แรกครับ
รอคลิปต่อไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวรอคลิปต่อไปเรื่อยๆครับ สวัสดีครับ